ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านก่อนเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Field GM และในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ ต่อกล้องโดรนกับโทรศัพท์ของเรานะครับผมซึ่งผมเห็นมีท่านผู้ชมจากคลิปที่แล้วนะครับผมขอมานะครับว่าให้ผมสอนต่อกล้องให้หน่อยนะครับโอเค วันนี้นะครับผมก็ว่างนะครับก็มีเวลามาทำคลิปนี้นะครับโอเค จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับอันดับแรกมาเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวโดรนออกมาจากกระเป๋าก่อนนะครับผม มันก็จะรูปร่างแปลกๆหน่อยนะครับโดรนผมเนี่ยเพราะผมก็ได้ทำการดามขามันไว้นะครับเพราะว่า นี่นะครับ ขาตรงนี้นะครับผมได้เอาไม้มาดามนะครับ เพราะว่าขาหลังเนี่ยนะครับตัวล็อกมันไม่ค่อยแน่นนะครับมันชอบพับกลับเข้าไปเองนะครับตอนบินเนี่ยมันก็จะเฉได้นะครับ โอเคจากนั้นนะครับ โอเครีโมทมานะครับ โดรนผมก็จะดูเลอะเทอะหน่อยนะครับนะ โอเคเราก็ใส่แบตเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ ทีนี้นะครับผมในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีคู่มืออยู่นะครับ มันคืออันนี้นะครับใบนี้นะครับ นี่นะครับผมใบนี้นะครับอันนี้นะครับคือ หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการดูกล้องผ่านมือถือนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือของ iOS นะครับใครที่ใช้ iPhone ก็สแกน QR code นี้ครับส่วนใครที่ใช้ Android ก็ลิงก์นี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาโทรศัพท์มันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเราทำการโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าตานี้เลยนะครับนี่นะครับ KYFPV นี่เองนะครับคือแอปนี้นะครับเอ้ย นะครับ KYFPV แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเมื่อเราเข้ามาหน้าแอปแล้วนะครับให้เราทำการเปิดตัวโดรนนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อกับรีโมทโดรนให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือโดรนสามารถบินได้นะครับด้วยรีโมทธรรมดานะครับและทีนี้เนี่ยเราจะมาต่อกล้องกันนะครับผม ให้เรานะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ ที่มันมีชื่อว่านี่นะครับ KY อะไรนี่แหละนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับนี่นะครับ KY4K แล้วก็รหัสนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการต่อแล้วแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ โอเคแล้วทีนี้นะครับเราเข้ามาหน้าตาแอปนะครับกด start เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ภาพมันก็จะมาแล้วนะครับ นี่ครับจะเห็นว่ากล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างมืดหน่อยนะครับนี่ นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับส่วน option ข้างบนเนี่ยก็ ไปลองใช้กันดูได้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ พอเราเปิดนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใช้รีโมทธรรมดาของเรานะครับผมบินได้เลยนะครับ ใช้รีโมทธรรมดาเนี่ยบินโดรนได้ปกตินะครับ แล้วก็ ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันคือ ปุ่มกดอัดวิดีโอนะครับผมเมื่อเรากดอัดวิดีโอแล้วนะครับ มันจะมีวิดีโอเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ แต่ว่า เราจะไม่สามารถเปิดวิดีโอในแกลเลอรี่ได้นะครับ เราต้องไปเปิดวิดีโอใน ไอ มันชื่อ Google Photo นะครับผม เพราะว่าเหมือนว่า ไอ เหมือนกับว่า เหมือนว่าแกลเลอรี่มันไม่สามารถเปิดได้นะครับ โอเคนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเค ในโทรศัพท์ก็มีเท่านี้แหละนะครับ โอเคนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับกับการสอนของผมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามข้างล่างได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เชื่อมกล้องโดรนก็ง่ายๆนะแค่นี้นะครับแค่ต่อ Wi-Fi ครับเข้าแอปกด Start แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยใส่ตรง นี่เลยนะครับนี่ตรงที่ล็อกมือถือของโทรศัพท์ของรีโมทนะครับแล้วก็ใช้รีโมทนี้ในการบินโดรนได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมจะต้องมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นไลค์อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ